สวัสดีครับผมบ่าวบึงกาฬนอนนาเช่นเคยครับผม ฟ้ามืดๆครับผมวันนี้บึงกาฬเหมือนฝนจะตกครับผม ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมวันนี้ก็จะมา ทำครืนหลักเดียวบ่วงเจ็ดนิ้วครับผม พา เอฟ ซี ไปชมครับผม อุปกรณ์ที่มีก็ จะมี กิ๊บตกปลาครับผมอันนี้กิ๊บตกปลาครับผมจะต่อเข้ากับสายหลักครับผม ดูขั้นตอนการทำนะผมนะ ว่าต่ออย่างไรทำอย่างไรรูปแบบออกมาก็จะเป็นรูปแบบนี้ครับผม อันนี้บ่วงเจ็ดนิ้วคืนหลักเดี่ยวครับผมนี่ อันนี้ เอฟ ซี ขอมาแบบว่าขอหลักยาวๆครับผม หลักทองแดงยาวมากครับผมตัวนี้หนึ่งแขนศอก ก็บ่วงที่เจ็ดนิ้วครับผมลองดูครับผม แล้วก็มีอุปกรณ์ก็มีหลักทองแดงนี่ครับผม หลักทองแดงครับผมตัดเล็บเรียบร้อยครับผม แล้วก็สายเอ็นครับผมสายเอ็นเบอร์ ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบปอนด์ครับผมสายเอ็น มาดูขั้นตอนการทำครับผม ว่ามันจะใช้ได้ไหมผมว่าแล้วแต่ เอฟ ซี ครับผมอันนี้ เอฟ ซี เพิ่นฝากมา เพิ่นอยากได้หลักยาวๆครับผมก็ทำให้ครับผม ขั้นตอนการทำครับผม ไปรับชมครับผมก็ตามนี้ครับผมให้ภรรยาทำให้ดูครับผม หลักมันยาวก็ทำยากหน่อยครับผม ปกติใช้เอ็นเบอร์ร้อยครับผมอันนี้ร้อยยี่สิบครับผมเพราะว่าบ่วงเจ็ดนิ้วมันจะใหญ่ครับผม ก็ทำยากๆหน่อยครับผม แล้วก็มาวัดครับผม วิธีทำคืนหลักเดี่ยวครับผมเหมือนกันหลักเดี่ยวหลักสั้นก็ประมาณนี้ ก็ต้องมาวัดครับผม ออกมาจะเป็นรูปแบบนี้ครับผม นะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ อันนี้เชือกครับผมเชือกไนลอนเบอร์สิบสอง เบอร์สิบสองครับผมกล้องไม่โฟกัสครับผม เชือกไนลอนครับผมเบอร์สิบสอง พันรอบครับผม ง่ายๆครับผมขั้นตอน ยาวมากครับผมยาวมาก ออกมาก็จะเป็นรูปแบบนี้ครับผม อ้าวดูไกลๆครับผมนี่ครับผมเพราะหลักมันยาวนะครับเนาะ ขั้นตอนการทำก็ พันเอ็นกลับด้ายก่อน แล้วก็มาวัด แล้วก็มาพันครับผม ง่ายๆ แต่ต้องให้แน่นครับผม เวลาไก่มันกระชากมันจะหลุด แล้วก็กาวร้อน ขาดไม่ได้ครับผม ลักษณะก็จะเป็นรูปแบบนี้ พันขึ้นแล้วก็ลงมาครับผม ให้มันเป็นสองชั้น จะได้สวยงาม ขั้นแรกก็ต้องใช้มือก่อนครับผม ก่อนเข้าสว่าน แล้วก็หยอดกาวหัวท้ายครับผม มันจะได้ไม่หลุดเวลาเราเราหยิบไปใส่สว่านครับผม หัวท้ายครับผม ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ มันหลักมันยาวจะทำยาก ค่อยๆทำครับผม ทำได้อยู่ แต่ว่าทำยากครับผม พันแยะ ก็ใช้เวลาครับผม แล้วก็มาใส่ตะขออีกทีนึง ก็อุปกรณ์ที่จะประกอบครับผมนี่ก็คือรังคืนครับผม ตัวนี้รังคืน ขนาดใหญ่ครับผม คือใส่ได้ถึง สิบนิ้วครับผม ตัวนี้นะผมนะรังคืนรังเก็บนี่แหละ ตัวนี้คือรังเก็บครับผม อันนี้ก็ ต่อสายเข้ากับหลัก ตัวนี้เป็นสีน้ำตาลนะผมนะ สีน้ำตาล อุปกรณ์ที่มีครับผม ก็สอบถามพูดคุยกันได้ครับผม ศูนย์ แปด ห้า สี่ หก ห้า สาม ศูนย์ หก แปด ครับผม อันนี้คือหลักเดี่ยวครับผม ผีเสื้อก็มีครับผม ผีเสื้อก็จะมีสอง สองบ่วงนะผมนะ ออกมาสองข้าง ตัวนี้ เอฟ ซี สั่งมาพิเศษครับผม ก็ลองทำดูว่าจะออกมาเป็นรูปแบบไหน ขั้นตอนการพันครับผม พันจากข้างล่างไปข้างบนแล้วก็ลงมาล่างครับผมแล้วก็หยอดกาว หัวท้าย ก็เข้าสว่านพันเลยครับผมทีนี้ง่ายๆครับผม แต่อันนี้มัน ทำยากหน่อยเพราะว่าหลักมันยาวครับผม ทำได้อยู่แต่หลักมันยาวต้องทำช้าๆครับผม ลักษณะก็ตามนี้ครับผม หยอดกาวข้างบนแล้วก็ข้างล่างครับผม อันนี้คือล็อกไม่ให้มันเคลื่อนเวลาไปเข้าสว่านครับผม ง่ายๆ หวังว่า เอฟ ซี คงเข้าใจครับผม ง่ายๆแล้วก็เก็บปลาย ไนลอนออกครับผม นี่ลักษณะครับผมก็สว่านยิงเลยครับผม อุปกรณ์ที่ทำก็มีไม่กี่อย่างครับผมหลักทองแดงสาย เอ็น พร้อมสาย พี อี แล้วก็ ลังเก็บแล้วก็เชือกครับผม ตัวนี้เป็นเบอร์หกสิบครับผม เบอร์หกสิบ ส่วน พันหลักก็จะเป็นเบอร์สิบสองครับผม เชือกไนลอนเบอร์สิบสอง ก็พัน ขึ้นบนแล้วก็ลงล่าง ใช้มือครับผมทุกชิ้นงาน หยอดกาวแล้วก็ล็อกครับผม ง่ายๆ ขั้นตอนนี้ก็ทำการวัดครับผม จะทำยากหน่อยครับผมช่วงหลักมันยาวเพราะว่าจะทำออกมาก็เป็นรูปลักษณะนี้ปกติหลักก็จะอยู่ที่สิบเจ็ดเซนนะผม อันนี้ยาวหนึ่งแขนศอก เอฟ ซี บอกว่าทำให้หน่อยก็จัดไปครับผมก็ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ครับผม ก็จะมาต่อด้วยสาย แล้วก็ใช้ลูกหมุนครับผม แกบอกว่าเวลาแกะมันจะแกะง่าย นี่ครับผมลูกหมุน ชุดละสองตัว ทั้งหมดก็สามสิบ สามสิบอันนะครับผมสิบห้าหลัก ต่ออยู่ช่วงหลักช่วงกลางเนาะครับเนาะจะช่วงกลาง ก็จะจะต่ออยู่ช่วงนี้ครับผมลูกหมุนจะมีสองตัวแล้วก็เวลาแกะก็แกะออกเลยครับผม เอฟ ซี ขอมาก็ ทำให้ครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ที่รับชมและติดตามกระบ่าวบึงกาฬนอนนาทุกท่านขอบคุณครับผมขอบคุณครับ